แสดงมานั่งนี่ให้ผู้ใหญ่สอบสวนหน่อยเธอ
อ้าวไม่เข้าใจว่าเขาเป็นแฟนกันไปแล้ว
เอ้ ย
เห็นเขาอยู่ด้วยกัน
เออ
เขาเห็นเขาอยู่
เมื่อกี้ถาม ว่าไผ่แฟนอยู่ไหนอะไผ่จะตอบนะว่าทำส้มตำอยู่
เอ้า
เขาไม่ปฏิเสธนะ
เออ
เออเขางงงิงงงงิงกันอยู่สองคนเนาะ ไม่ได้เป็นไง
อะไรเธอมาแถลงการหน่อยสิ ตอนนี้มีเวลาอีก1 นาทีเท่านั้นแถลงการหน่อยตอนนี้คนดู
เหมือน feel เหมือนอะไรรู้ป่ะ feel เหมือนแบบว่าลูกเอาแฟนมาแนะนำอ่ะ
พ่อแม่
ด่ากูเลยทีเนี้ย
เออตามกูละ
ไหนเธอตอบคำถามพ่อเธอสิ
ด่ากูละ กูรอดละ
พ่ออะไรคะนี่พ่อนี่แม่เหมือนกันไง
แล้วนี่อะไร
ป้า
ป้าข้างบ้านที่ชอบ อยากรู้อะไรตามเผือกเราชอบเผือกอยู่แล้วไง
เดี๋ยวก่อน
ไม่แล้วปกตินอนด้วยกันไหมคะนอนที่เนี่ยนอนด้วยกันปะ
ก็นอน
นอนดึกไหม
ดึกไหมดึกดึก
ดึก
ทำอะไรกันดึกดึกดึก
ตอบเขาไปตรงๆเลยลูก
แล้วเล่นโทรศัพท์จะ
เล่นโทรศัพท์
เล่นโทรศัพท์ด้วยกันเหรอ
อ๋อไลฟ์ไหมไลฟ์ไหม
ไม่
ก็มีบ้างแต่ก่อน
ไลฟ์
เฮ้ยคุยกันก่อน
อ๋อ อ๋อถ้าเกิดที่โรงแรมมีไลฟ์แต่อยู่นี่
แล้วแสดงเขินอะไรพูด
เชื่ออย่างว่างงงิงงงิงกันอยู่สองคน
ขนาดนั้น
ทำตัวให้ดูปกติหน่อย
ไม่ชอบบรรยากาศอย่างนี้เลยค่ะ
เดี๋ยวก็ชิน
เดี๋ยวก็ชินเลยนะ
เลิกลักไป